วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาเปิดร้านทำขนมปัง
ร้านทำขนมปังแสนอร่อย
ใช่แล้วและที่สำคัญคือเราจะต้องมีเตาสำหรับทำขนมปังก่อนแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องวางเตาไว้บนพื้นที่นี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเราจะมีพื้นที่กันคนละสองบล็อกพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนมีเตาวางเรียบร้อยแต่ยังไม่มีขนมปังแฮะ
สำหรับขนมปังนั้นเราจะต้องมาที่ร้านขายเขาเรียกว่าแป้งโด
แป้งอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงแป้งโดพี่เอกก็ซื้อไปก่อนหนึ่งชิ้นแล้วก็กลับมาที่ร้านเบเกอรี่ของเรา
จริงด้วยจะต้องมีแป้งสำหรับอบขนมปังนี่นา
จากนั้นเราก็นำแป้งโดขึ้นไปวางบนเตาอบขนมปังแบบนี้
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ใส่เข้าไปในเตาอบเหรอ
จริงด้วยปกติเขาใส่เข้าไปในเตาอบไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงขนมปังกำลังจะมา
ใช่แล้วปกติเขาใส่ลงไปในเตาอบแต่ว่าในเกมนี้ต้องมาวางไว้ด้านบนเตาอบแบบนี้แทน
นี่เขาเรียกว่าขนมปังย่าง
ใช่ขนมปังย่างก็น่าจะได้แล้วนะ แล้วก็นำมาขายแบบนี้ ขายขนมปังหน่อยครับคุณพ่อค้า
ได้เลยนะครับวันนี้ขนมปังแสนอร่อยราคาดีมากเลยนะครับ
จากนั้นเราก็ไปหาคุณพ่อครัวแล้วก็ซื้อแป้งโดอ้าวซื้อไม่ได้
ตังค์ไม่พอเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อยเขาไม่มีขายมีขายแต่ข้างบนยี่สิบชิ้นเห็นเปล่า
ไม่มีขายถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องซื้อขนมปังแบบธรรมดา
จริงด้วยขนมปังข้าวลายกับขนมปังฝรั่งเศสยังไม่มีขายพี่ฝน
ใช่ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องอบขนมปังแบบธรรมดาแล้วก็นำไปขายก่อนก็แล้วกัน
นี่เลยพี่เอกซื้อมาทั้งหมดสี่ก้อนด้วยกัน แล้วก็มาอบแบบนี้พี่ฝน รอให้เขานับหนึ่ง สอง สาม
นับหนึ่งสองสามมาแล้ว
นี่ไง พอครบสามเราก็นำขนมปังออกแล้วก็เอาแป้งโดวางลงไปใหม่
พี่ฝนกลับบ้านก่อนนะ
พี่ฝนก็ไปทำร้านของพี่ฝนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ที่ร้านของพี่ฝนก็จะมีเตาอบขนมปังเหมือนกัน
เกมนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะพี่เอกเข้ามาเล่นครั้งแรกรู้สึกสนุกเลยอยากให้เขาอัปเกรดเพิ่มเติมนะเนี่ย
นี่ไงมีขนมปังแล้วจริงด้วย
มีขนมปังแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวพี่เอกอบขนมปังจนครบแล้วจะวิ่งไปหานะ
เราจะต้องนำไปขาย
อืม พอครบแล้วค่อยนำไปขายทีเดียวจะได้ขายได้ราคาเยอะ
ขายได้ราคาดี
ถูกต้อง เดี๋ยวก่อน อบเกือบครบแล้วพี่เอกมีขนมปังทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันคราวนี้
ขนมปังสี่ชิ้นกำลังจะออกนำไปวางขายจะได้ราคาเท่าไหร่
มาแล้วพี่ฝน นี่พี่เอกได้ขนมปังมาก้อนใหญ่มากเลย หนึ่งจุดเก้า ปอนด์
ขนมปัง พี่ฝนก็มาเหมือนกันนี่ชิ้นใหญ่มาก
นี่ไง ที่พี่ฝนก็มีร้านอบขนมปังเหมือนกัน
ใช่อยากจะบอกว่านี่น้ำหนักสองกิโล
เดี๋ยวก่อนมีขิงกันด้วยสองกิโล
ใช่นำไปขายก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนรอด้วย
ไปแล้ว
จริงๆเรากดปุ่มเซลล์ก็จะไปหาร้านค้าแล้วก็ขายได้เลยนะ
วิ่งไปดีกว่าออกกำลังกาย
นั่นพี่เอกเห็นแล้วมีร้านขายเตาอบอยู่ด้วย
จริงด้วยร้านขายเตาอบเราอาจจะต้องซื้อเตาอบเพิ่มเติม
แต่ตอนนี้ตังยังไม่พอพี่ฝนร้านขายอยู่นี่ร้านขายขนมปัง
ฮะ อยู่ทางไหน
ทางขวาทางขวาร่มสีแดง
ร่มสีแดงนะ
ใช่แล้ว นี่ขายทั้งหมดเลย มีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหรียญ
ได้ตังค์อย่างเยอะเลยแบบนี้เราจะสามารถซื้อขนมปังแบบใหม่
งั้นพี่เอกซื้อขนมปังธรรมดาไปก่อน แล้วก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญพี่เอกจะมาซื้อเตาอบ
เตาอบราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนเตาอบราคาเท่าไหร่ครับ
เตาอบวันนี้ราคาหนึ่งร้อยนะครับ
ร้อยหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
ได้มาแล้วพี่เอกจะนำตู้อบขนมปังมาวาง วางฝั่งไหนเดีย
เตาอบขนมปัง
งั้นวางฝั่งเดียวกันแล้วกันนะ
เตาอบขนมปังจะต้องวางไว้ใกล้ๆกันจะได้อบได้ง่ายๆหน่อยนะ
ก็จริงด้วยนี่งั้นวางแบบนี้ แค่นี้ก็อบขนมปังได้เร็วขึ้นเป็นสองเท่า
แบบนี้จะต้องนำไปขายได้ราคาดี
แต่ว่าถึงเรามีเตาอบขนมปังเยอะแต่เรามีแป้งโดมาอบได้น้อยเราก็ได้แค่สองชิ้นอยู่ดีพี่เอก
เราก็จะต้องซื้อมาทั้งหมดซื้อเตาอบมาเพิ่มด้วยสิบเตาอบไปเลยเป็นไง
ก็จริงด้วยนะงั้นเราต้องเริ่มซื้อขนมปังมาเยอะๆก่อนตอนนี้ ขนมปังข้าวลายยังไม่มีขายเลย
ซื้อขนมปังธรรมดาไปก่อน
นี่ไงขนมปังธรรมดาตอนนี้ซื้อมาได้ทั้งหมด สี่ก้อน อบเลย
น้ำไปอบเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราอบสองอันแบบนี้ เรามีตู้อบสักสี่ตู้เราก็จะอบพร้อมกันได้สี่ก้อนเลยใช่ไหม
พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องเพิ่มเตาอบเป็นสิบเลย
ถ้าเราเพิ่มเตาอบเป็นสิบเลยเราก็จะอบได้พร้อมกันทีละสิบก้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถูกต้องอบแบบเยอะๆอ่ะ
แบบนี้ก็ดีเดี๋ยวก่อนพี่เอกจำได้ว่ากดซื้อมาสี่ทำไมมีหกอะ แบบนี้ก็ดีอะดิ
พี่ฝนคิดว่าพี่เอกซื้อมาเกิน
จริงด้วยเนาะพี่เอกอาจจะกดมาเกินน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าเราจะได้ไปขายรอบเดียวหกชิ้นด้วยกัน
ใช่นำไปขายเลยพี่ฝนตอนนี้ก็ได้เตาอบมาใหม่เหมือนกันนะ
อยากอบขนมปังแบบอื่นดูมั่งจังเลย
ขนมปังช็อกโกแลตขนมปังฝรั่งเศส
ใช่น่าจะได้ราคาแพงกว่าเดี๋ยวก่อนทำไมแต่ละก้อน น้ำหนักไม่เท่ากันเลย ขายดูนะ ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบพี่ฝน
แบบนี้ซื้อเตาอบอันใหม่ได้
เดี๋ยวค่อยซื้อตอนนี้จะต้องซื้อขนมปังก่อนเดี๋ยวขนมปังข้าวลายกับขนมปังฝรั่งเศสมาขายแล้ว
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปซื้อบ้างดีกว่า
ขนมปังข้าวลายมีแค่หนึ่งชิ้นส่วนขนมปังฝรั่งเศสมีสามชิ้นด้วยกัน
มีสามชิ้นเลยเหรอ
ใช่แล้วที่เหลือก็ซื้อขนมปังธรรมดา
พี่ฝนก็ซื้อมาเหมือนกัน
แล้วพี่เอกก็นำมาอบ ขนมปังฝรั่งเศส อบเลยนะ
อบได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
เดี๋ยวก่อน มีไฟขึ้น แต่แถบแสดงสถานะสีเขียวที่เป็นไฟยังไม่ขึ้นเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ฉันว่าน่าจะใช้เวลาในการอบนาน เพราะว่าขนมปังแถวยาวมากเลย
ขนมปังฝรั่งเศสอบในเตาอบอันนี้ไม่ได้เหรอ
น่าจะอบได้นะ นั่นไงขึ้นมาแล้วพี่ฝน
นี่ไงจริงด้วยพี่ฝนก็มาเหมือนกันนี่
ถ้าให้เดาแล้วก็น่าจะใช้เวลาเป็นสามเท่าของขนมปังปกติอ่ะ
ใช้เวลานานเหรอ
อืม ใช่แล้ว เพราะว่าขนมปังราคาแพงขึ้นนี่นะ
นี่ไงที่บ้านพี่ฝนมีเตาอบเพิ่มมาแล้ว
หึ พี่ฝนก็มีเตาอบเพิ่มเป็นสองเตาแล้วเหรอ
ใช่นี่ขนมปังชิ้นใหญ่มากเลยสามกิโล
พี่ฝนนำไปขายได้เลย เดี๋ยวกลับไปดูก่อนว่าขนมปังอบเสร็จแล้วหรือยัง นี่วิ่งไปบ้านพี่ฝนมาตั้งนานเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขึ้นมาสองขีดเอง
ขนมปังฝรั่งเศสใช้เวลาในการอบมากกว่าขนมปังธรรมดา
ก็น่าจะเป็นแบบนั้น เก็บได้แล้ว
ราคาขายจะต้องดีแน่นอน
นี่ไงขนมปังฝรั่งเศส
นำไปขายเลย
ไปขายทีเดียว นี่ขนมปังฝรั่งเศสกับขนมปังข้าวลาย
ดีใจด้วยนะซื้อขนมปังแบบใหม่มาอบได้แล้ว
แถบสถานะนี่ยังไม่ขึ้นเลย มาแล้วมาแล้ว ขนมปังข้าวลาย ขึ้นมาหนึ่งขีดแล้วพี่ฝน
งั้นหมายความว่าเขาใกล้จะอบเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
นี่ไงขนมปังข้าวลายขึ้นมาสองขีด แต่ว่าขนมปังฝรั่งเศสขึ้นมาแค่ขีดเดียวเอง
นำมาขายแล้วค่ะพี่ฝนนำไปขายได้ราคาดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะลองเก็บขนมปังข้าวลาย แล้วนำขนมปังแป้งโดธรรมดาวางลงไปอบดูก่อนนะ
ได้เลยได้เลย
รู้สึกว่าความเร็วจะเป็นหนึ่ง สอง สามเหมือนที่ปุ๊กปิ๊กบอกจริงด้วย นี่นำขนมปังมาวางใหม่แบบนี้ แล้วก็อบไปเรื่อยๆ
วางไว้เยอะๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะลองนำขนมปังฝรั่งเศสวางที่ฝั่งนี้ดู เดี๋ยวเก็บขนมปังนี่ก่อน นี่ จากนั้นก็จะนำขนมปังธรรมดาวางลงไปแบบนี้
วางลงไปแล้วเป็นไงบ้าง
อยากรู้ว่าขนมปังธรรมดาเนี่ยวางได้กี่ชุด ขนมปังฝรั่งเศสถึงจะสุก นี่จะเก็บได้แล้วนะเนี่ย
เก็บได้แล้วเหรอ
นี่ชุดที่สอง ขนมปังฝรั่งเศสขึ้นมาหนึ่งขีด
งั้นหมายความว่าเราอบขนมปังธรรมดาแล้วก็นำไปขายขนมปังฝรั่งเศสนะเขายังอบไม่สำเร็จเลย
ใช่แล้ว นี่ชุดที่สาม แล้วก็ยังไม่ขึ้นสองขีดเลย แสดงว่าอบขนมปังธรรมดาได้ถึงสี่หรือห้ารอบแน่เลยพี่ฝน
แต่ว่าราคาขายเขาก็ดีกว่านะ
ก็ดีกว่านะ นี่ รอบที่สี่แล้ว แบบนี้เราจะต้องอบขนมปังได้จำนวนเยอะแน่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่ขนมปังฝรั่งเศสใช้เวลาเยอะกว่ามากเลย
แต่ว่าถ้าเรามีเตาเยอะๆเราก็ไม่ต้องห่วงไง เราวางขนมปังแล้วก็มานั่งอบขนมปังธรรมดาให้เต็มไปหมดเลย
ใช่จะต้องอบขนมปังธรรมดาขายได้รวดเร็วมากกว่า
โอ้โหพี่ฝนถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เราอบขนมปังไปถึงหกครั้งเพิ่งจะได้ขนมปังฝรั่งเศสหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง
จริงเหรอ
นี่ไงขนมปังธรรมดาเนี่ยรอบที่เจ็ดที่วางแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
นานมากๆส่วนขนมปังข้าวลายก็น่าจะเป็นสองเท่าของขนมปังธรรมดานะ
พี่ฝนนำไปขายแล้ว
แบบนี้ได้ตังค์เยอะแน่ๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกรอเก็บของไปขายทีเดียว ดูสิขนมปังฝรั่งเศสเพิ่งจะขึ้นมาได้แค่นิดเดียวเอง
ใช่ใช้เวลานานกว่าเพื่อนมากๆเลย
จริงด้วยนะรีบๆเก็บขนมปังแล้วนำไปขายดีกว่า เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะได้ขนมปังทั้งหมดแล้ว ตังค์ต้องได้เป็นพันแน่นอน
คราวนี้อาจจะได้เป็นหมื่นหรืออาจจะได้เป็นแสนเลยก็ได้นะ
ไม่น่าจะขนาดนั้นเพราะเพิ่งมีแค่สี่เตาเอง
จริงเหรอ
จริงเตาหาซื้อยากมากพี่ฝน
เขายังไม่วางจำหน่ายยังไม่วางขาย
ใช่รอไปสองรอบแล้วเขารีไปสองรอบยังไม่มีเตามาขายเลย รีบเก็บไปขายดีกว่า
พี่ฝนเก็บขนมปังไปขายได้ราคาดี
อืมก็ดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยรีบนำขนมปังไปขายเร็วเข้า
บุยบุย ได้เลยนี่ขนมปังธรรมดาและขนมปังฝรั่งเศส
ขนมปังแสนอร่อย